เหลี่ยมสวยเหลี่ยมสวยลองดูนะ เหลี่ยมสวยเลยเนี่ย ฟลุป ลงมากัดปุ้ม เฮ้ย จริงมะเนี่ยน่ามีตัวนะนี่ไง นี่ไงโอ้โหตัว นี่ไงโอ้โหตัว กัดกระชากไปเลย ไฟนี่ปลาไซนี่เหรอเนี่ย โอ้ตายแล้วกัดเหยื่อหำยางมักเมียเขาสีม่วงนะครับ ไซส์มัน เอานะเอานะ กัดกระชากเลยแต่โดนตัวนะครับนี่ นี่ นะ ตัวไซส์นี้กับปลาช่อนนะ กัดเหยื่อหำยางมักเมียเขานะครับสีม่วงนะครับม่วงหัวแดงนะนี่ มักเมียเขาของนั่นหนึ่งฟิชชิ่ง หำตุงนะครับ กับปลาช่อนเอ้ยหมายคลองนี้น่าจะมีแต่ตัวไซส์นี้แหละทรงแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไซส์นี้ก็ไซส์นี้โอเคอยู่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวตัวต่อไปนะดูตีให้มันทั่วเลย มีอีกเปล่า ครับนี่ที่ยินปลาเหยื่อเมื่อกี้นี้มีตัวอีกครับ ตรงร่องนั่นร่องเล็กๆนะร่อง ตียังไงวะ มันออกมากัดข้างนอกวะ ชิบหายแล้ว มีตัวขยับตัวเบลอเลยใหญ่กว่าตัวนี้อีกตัวที่ได้อีกครับ ขัดปะวะตรงที่มุดเลย ตรงร่องเล็กๆนั่นน่ะร่องนั้นน่ะ ร่องที่ยาวเข้าไปในตรงท่อน้ำไหลครับ ยืนอยู่เมื่อกี้ ขยับเนี่ยนะ โดนหัวมันแล้วน่ะ ดุเหมือนตัวเล็กๆหน่อยว่า ใหญ่สักเปล่า ตรงนั้นน่ะ เยอะลงตรงนี้ดีกว่า ฮึบ ปลาไม่ดุเหมือนตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เนี่ยพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ โบ๊ะใส่อยู่เลย มักเมียเขาทำงาน เนี่ยปลาเนี่ยบทใหญ่จะกัดกูก็กัดเอาดื้อๆนี่แหละกัดเอาเฉยๆนี่แหละ ตัวที่ไม่กัดก็คือไม่กัดเลยจริงๆเอา วะ นะ นี่ตัวใหญ่มันขึ้นนะ นี่ตัวเล็กมาครับ เมื่อกี้ตัวเล็กพุ่งมาตัวนึงครับไม่กัด ตัวใหญ่ขึ้นจิบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยตีนะเดี๋ยวตีตรงนู้นก่อน ที่มีตัวเล็กพุ่งมาแสดงว่ามีตัวใหญ่อยู่ด้วยแหละ ตัวเล็กพุ่งมาจะกัดแต่ไม่กัด ตีหัวกลับเฉย สามไม้เอา เชื่อดิต้องมีตัวใหญ่อยู่ด้วยแต่มันไม่เอาเฉยๆนี่แหละ หมายอย่างเงี้ยต้องมีตัวใหญ่อยู่ ไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีตัวใหญ่นะ อยู่ที่ว่ามันจะกัดไม่กัดแค่นั้นเองเนี่ย นี่ไงโอ้โหกัดกระชาก นี่ไงโอ้โหกัดกระชากตัวใหญ่ กัดแล้วกัดแล้วกัดกระชาก จะซ้ำไหมเนี่ยลองดูนะ ตัวใหญ่กัดอยู่ครับ โถ่ กัดกระชากหมดเลย ตีตั้งนานไม่ยอมกัดมากัดตอนจังหวะเมื่อกี้นี่ วันหลังมาซ้ำได้นะเนี่ย เชื่อดีมันต้องกลับเข้ามาที่เดิม นี่มันคงตื่นออกไปแล้วแหละ มันกัดทั้งทีมันก็กัดอย่างเงี้ย นะ เย้ฮ่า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 น่าเสียดายนะครับ ตัวสวยอะตัวเมื่อกี้ตัวสวยแหละ เหมือนจะโดนเบ็ดด้วยแหละ สายมันตึงพอดีไง น่าจะโดนเบ็ดด้วยแหละมันถึงไม่เอาซ้ำ ปลาที่นี่กัดกระชากนะ กัดแบบปึ๊ด ไปเลย ค่อนข้างจะ มีความระแวงหน่อยๆนี่ยังอยู่นี่ โอ๊ยมันตื่นแล้ว ตัวสวยเลยอ่ะ มันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว มันไม่เอาแล้วดูทรงแล้ว กัดทีเดียวไม่ซ้ำแน่นอนทรงนี้ ตัวสวยอยู่ ส่งสายไม่ทันเรื่องของเรื่อง โอเคไม่เป็นไรตัวนี้ต้องมาซ้ำนะ มันอยู่ที่เดิมมันแหละเชื่อดิเดี๋ยวมันต้องเข้าที่เดิม กัดกระชากพลุด ใส่โหดใส่โหดปลาตรงนี้ปลาแบบ มันไม่ได้โหดแล้วมันกัดระแวงมันกระชากแล้วกัดทีเดียวแล้วมันหายด้วย โอเคนะไม่เป็นไรครับได้ตัวเล็กนะปลาป๊อกกับหมายตรงนี้นะตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองขี่รถไปดูช่องต่อไปข้างหน้าดีกว่าว่าจะมีช่องให้ตีอีกไหม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์นะครับ